นิทานคำกลอนชุดเสริมสร้างสุขนิสัยที่ดีเรื่องแก้มใสปวดฟัน กระต่ายแก้มใส ไม่พูดไม่จา เมื่อก่อนเริงร่า หน้าตาแจ่มใส แต่มาวันนี้ ดูสิเปลี่ยนไป ใครทำอะไร แก้มใสเพื่อนเรา เพื่อนเพื่อนสงสัย ทำไมหน้าเศร้า หรือว่าเธอเหงา บอกเรามาที กระต่ายส่ายหน้า ก้าวขาเดินหนี ไม่พูดพาที เดินหนีหน้างอ เพื่อนเพื่อนปรึกษา หาทางสืบต่อ ทำอย่างไรหนอ ไม่อยากรอรี เพื่อนจึงแอบย่อง ตามมองท่าที แก้มใสเดินหนี ลุกลี้ลุกลน เจ้าหมูแอบจ้อง มองอย่างซุกซน สังเกตเวียนวน อดทนแอบมอง เอ๊ะ นี่แก้มใส ทำไมแก้มป่อง แก้มใสปิดป้อง แถมร้องโวยวาย บอกฉันปวดฟัน ไม่หันทักทาย เพราะไม่สบาย ฟันกลายเป็นรู แก้มใสแก้มโย ร้องโห่หน้ายู่ เมื่อเพื่อนได้รู้ บอกสู้ด้วยกัน หาหมอรักษา แล้วมาแปรงฟัน เช้าเย็นทุกวัน ให้ฟันแข็งแรง จากนั้นแก้มใส ใส่ใจจัดแจง ทุกวันต้องแปรง เพื่อนส่งแรงใจ ตอนนี้หายปวด ยิ้มอวดฟันได้ เพื่อนเพื่อนดีใจ แก้มใสสุขเอ้ย